สวัสดีเจ้า แอนนี่ชวนแซ่บแบบเมียงๆ มาแหมแล้วเจ้า มาเยียะหยัง มาเยียะหยังวันนี้ วันนี้เป๋นเวลา 8 นาฬิกา 44 นาทีนะคะ หมู่เฮาก็จะได้ออกไปฮ่อนเจ้า ไปฮ่อน วันนี้จะไปกาดแหมเมาะ ไปแต่เช้าเลยนะคะ ไปแต่เช้าเลย วันนี้จะไปไก๋เลยเจ้า จะไปเขตเชียงรายนะคะทุกคนค่ะ เจอกั๋นตี้เจียงฮายหรือว่าสุดตะสุดตางก็ตั๊กทายกั๋นตวยเน่อกู้คน อันนี้แม่แอนก็จะได้ไปตลาดแรกนะเจ้า ไปกาดแรกก็คือจะไปกาดผลไม้กั๋นเจ้า วันนี้จะมาตามหาผลไม้เจ้า อยู่ไหนบ่ได้กิ๋นผลไม้ พะเยามีกะสู มีกะ แต่ด้วยความตี้ว่าอยากฮ่อนอยากแอ่วนะเจ้าทุกคน เฮาก็เลยมานี่เลยค่ะ ตลาดลานเมืองเหรอ เป๋นกาดผักผลไม้ กาดขายของส่งอะไรประมาณนี้นะเจ้า ป้อก๊าแม่ก๊าเปิ้นก็จะมาเอานี่ ถามว่าเฮาเป๋นป้อก๊าแม่ก๊าก่อ บ่ใจ้ เฮาใค่ฮ่อนเจ้า เหตุผลคือใค่ฮ่อน มาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เฮาก็เข้ามาในตี้เปิ้นขายผลไม้จะอี้แล้วนะเจ้าทุกคน เปิ้นจะขายยกเข่งยกลังแบบนี้ แบบปลีกแบบส่งหยังเปิ้นก็ขายเน่อเจ้า ก็จะมีความขับรถเข้ามาแบบนี้ได้เลย ป้อก๊าแม่ก๊าเปิ้นก็จะมาเอาจุดนี้นะเจ้า ป้อก๊าแม่ก๊าเปิ้นก็จะเอาไปขายนั่นแหละ แต่ด้วยความตี้แบบว่าเฮานั่นมันก็เนาะ อยู่ดีบ่ว่าดีนะเจ้า ใค่ฮู้ใค่หัน ใค่มาเถิงตี้ ตี้จริงก็มาหลายรอบแล้วนะเจ้า ตี้จริงก็มาหลายรอบแล้ว แต่ก็บ่ได้ถ่ายหื้อดูทุกรอบนะเจ้า มาสะดุดร้านนี้นะเจ้า อันดับแรกแม่แอนก็เปียเอามะม่วงเลยเจ้าทุกคน นี่ มะม่วงส้มแก้วขมิ้น แล้วก็จะเป๋นมะม่วงหวานนะเจ้าทุกคน เอาไปทั้งสองอย่าง แล้วก็เงาะนะเจ้า อันนี้มะม่วงสุกบ่เอาเตื้อเจ้า อะโวคาโดก็ปะเลอะปะเต๋อ บ่มักเต้าใดเจ้าทุกคน มักแบบเป๋นของเปรี้ยวของอะไรแบบนี้ ของหวานนี่บ่ค่อยเต้าใดเน่อเจ้าทุกคน ปะ เฮาก็ไปต่อ แล้วก็วนไปวนมาจ๋นกว่าว่าเฮาจะปอใจ๋ในร้านไหนหรือว่าสิ่งไหนนะเจ้า ภารกิจวันนี้ก็คืออยากกิ๋นทุเรียนเจ้าทุกคน ทุเรียนนะคะ ปะ ออกตามหามันอยู่กองใดเนาะ อยู่กองใดซอยใด เฮาก็ขับไปแบบนี้เรื่อยๆ เน่อเจ้า เข้าซอยหั้นสด สดออกซอยหั้น เข้าซอยหั้น สดออกซอยหั้น ตลาดนี้นะเจ้า เพราะว่าเปิ้นเป๋นตลาดขายส่งนะเจ้าทุกคน เฮาจึงขับรถเข้าได้แบบนี้ ถ้าเดินก็ฝานเปิ้นจูนก้นแหมเจ้า มีความฮู้สึกว่าเฮาจะหันจุดหมายของเฮามาไก๋ๆ แล้วเน่อเจ้า สู ก๋องโก้ก๋องโกดอยู่ปุ้นแน่ ไปขะใจ๋ ขะใจ๋ ขะใจ๋ จอด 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 อยู่ข้างหน้านั่นเองนะคะ บ่ได้มาซื้อยกเข่งเน่อเจ้าทุกคน ต๋าตำเหาะนี่ก็บ่ดีนะเจ้า หันลองกองเป๋นลำไยแหมเมาะ นี่นะคะ มาจอดเทียบข้างๆ แบบนี้เลย เปิ้นสามารถแกะหื้อได้เลยเจ้าทุกคน ถ้าป้อก๊าแม่ก๊าเปิ้นก็จะยกเข่งแบบเนี้ย แต่เฮานี่สลิดปิดปางเจ้า ใค่มาแอ่วเจ้า ใค่ฮ่อน มาเลยเจ้า อันนี้ก็จะเป็นกรอบนอกนุ่มในนะคะ ก็เอาไปลองก่อนหนึ่งแพ็คนะคะทุกคน เอามาลองก่อนค่ะ ถ้ามันดีมันลำยังไงก็จะเอาเป็นหน่วยเป็นแก่นไปนะคะ บ่าเดี่ยวนี้เปิ้นมีสุดแล้งสุดปี๋ก็ว่าจะใดนี่เจ้า ภารกิจแหมอย่างนึ่งของแม่แอนก็ กะคือออกมาตามหาหมากต้องเน่อเจ้าทุกคน หมากต้องหมากตืน กะบ่มีเจ้าทุกคน โล่งไปแล้วเจ้า จากแผงนั้นเฮามาลองแผงนี่เจ้าทุกคน มันอยู่ใก้ๆ กั๋นหั้นนะ เปิ้นบอกว่าห้ามกดนะเจ้า แต่ในตู้นี่อาจจะพรีเมียมนิดนึงนะเจ้าเนาะ เฮาก็จัดไปเลยค่ะ แผงนี้ค่ะ วันนี้มากั๋นสามคนเน่อเจ้า มีคุณอามาจากเลบานอน แล้วก็มีคุณป้าขาของเฮาเนี่ยนะเจ้าทุกคน กะตระเวนเจ้า หลังจากนั้นระหว่างทางกลับบ้าน เฮาก็จะตามหาดอกผักพายเน่อเจ้า ดอกผักพายเป๋นอะหยังตี้แบบว่าอร่อยนะเจ้า อร่อยกว่าใบกว่าต้นมันแหม เฮาก็จะมาแวะกั๋นตี้กาดแม่ใจนะเจ้า หันเปิ้นถ่ายรูปลงกั๋นอยู่ตี้กาดแม่ใจนี่ มาบ่าใดก็มาเซาะหากะดอกผักพายนะเจ้า เฮาก็เดินชมตลาดเปิ้นไปก่อน ว่าของขบของขายของกิ๋นหยังเปิ้นก็มีเหมือนกาดบ้านเฮาเหมือนกั๋นเจ้า สะอะสะปะอันปันอย่างนะเจ้า เฮาก็เดินไปเดินมาสำรวจกาดก่อน เผื่อมันจะมีหลายเจ้าเนาะ เป๋นว่ามาผ่อเห็ดกลุ่มนี้เน่อเจ้า เห็ดแดงใหญ่แดงหลวงแบบนี้นะเจ้าทุกคน ยังมีหื้ออยู่นะเจ้า เห็ดผึ้งก็มี แต่ว่ามันมีแค่จานเดียว มันบ่ปอกิ๋น เฮาก็เลยบ่เอาเจ้า ภารกิจตามหาดอกผักพายก็ดำเนินไปต่อนะคะทุกคนค่ะ ปะ เฮาก็เดินสำรวจกาดกั๋นก่อน เห็ดลมเห็ดเลิมก็มีอยู่นะเจ้า แต่ส่วนมากเฮาจะไปกาดบ้านกว้านปู้นนะเจ้า ตี้เฮาได้เห็ดลมกั๋นมาเนาะ เดินสำรวจกาดก่อนก็บ่ได้ใหญ่นะเจ้า บ่ได้ใหญ่ เดินแค่สองสามซอยก็ได้แล้วเจ้า ตอนตี้พากย์เสียงนี่นะเจ้า ก็จะมีเสียงวืดๆ วาดๆ นะเจ้าทุกคน มีแต่คนโทรมาหรือว่าส่งข้อความมา เป๋นห่วงตาอาด ตาอาดก็โอเคแล้ว สบายดีแล้วเจ้า แต่ก็ยังเป๋นห่วงอยู่ นี่ค่ะ ดอกผักพายของเราในวันนี้ นี่คือภารกิจสุดท้ายนะคะ ที่ตามหาหลังจากบะต้อง ทุเรียน ผลไม้อะไรต่างๆ แล้วนะเจ้าทุกคน ดอกผักพายวันนี้ก็จะได้อยู่สี่มัดเอี้ยเจ้า ปั๋นกั๋นคนมัดคนมัดนะเจ้า และแล้วแม่แอนก็เดินไปอีกแหมนึ่งซอยนะเจ้า ก็มาเจอนี่เลยเจ้า บ่ได้กิ๋นเมินแล้วเน่อทุกคน ผักขี้เหา ผักไข่เหา ผักอะหยังสักอย่างนึ่งอะ ตี้เปิ้นคล้ายๆ ผักสีเสียดนะเจ้า แต่บ่ใจ้ผักขี้กวางเนาะ ผักขี้กวางมันจะขม แต่ผักชนิดนี้บ่ขมเน่อเจ้า วันนี้ก็เอามาสี่จาน จานละ 10 บาท แก๋งใส่ไข่เน่อเจ้า แล้วเจอกันกับเมนูแกงผักขี้เหาใส่ไข่นะคะทุกคนค่ะ คล้ายๆ ผักสีเสียดเลยเจ้า และแล้วเดี๋ยวกำนี้ ถ้าไปถึงบ้านล้างทำความสะอาดแล้วจะแก๋งหื้อดูนะเจ้า